วัสดีครับผมอาร์มจากร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้อาร์มจะพาไปดูเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Honda เป็นเครื่องเรือเดี๋ยวอาร์มจะพาไปชมนะครับว่ามันแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไง สำหรับด้านข้างของผมตรงนี้เป็นเครื่องเรือรุ่นใหม่ของทาง Honda ชื่อรุ่นว่า GX 430 แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเดิมก่อนหน้านี้ที่เขามีวางจำหน่ายมาก่อนมันจะเป็นตัวรหัสรุ่นว่า GX 390 ถ้าเป็นเครื่องเรือเขาจะใช้ตัวรหัส GX Mega ทั้ง2ตัวเป็นเครื่องเรือที่เอาไว้ใช้กับงานเรือโดยเฉพาะเลยทาง Honda เขาผลิตออกมาจำหน่ายนะครับซึ่งตัวใหม่แตกต่างจากตัวเดิมยังไงอันดับแรกเลยที่แตกต่างจากเดิมกำลังประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ตัวใหม่จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 425 ซีซี 16.9 แรงม้าในส่วนของตัวรุ่นเก่าตัว GX 390 Mega 389 ซีซีขนาดแรงม้าอยู่ที่ 15 แรงม้าในส่วนต่อมาที่เขาพัฒนาปรับปรุงจากเดิมก็จะเป็นในส่วนของตัวกรองอากาศตัว GX 430 ตัว Mega ตัวใหม่จะมีกรองอากาศที่ใหญ่กว่าเดิมหายใจได้สะดวกมากขึ้นกว่าเดิมกว่าตัวเก่าตัวนี้อย่างในตัวชุดสตาร์ทเองถือว่าดึงได้นุ่มนวลและดึงได้ง่ายกว่าตัว รุ่น GX 390 ในส่วนของปริมาณของถังน้ำมันนะครับก็จะปริมาณน้ำมันที่ไซส์เท่าเดิมแต่แรงม้าเพิ่มมากขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันดีกว่าเดิมสำหรับตัว GX 430 ตัวนี้เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในส่วนของรุ่นตัว GX 430 ในการเคลือบที่จะทำให้ทนในเรื่องของน้ำเค็มได้ดีกว่าเดิมเขาก็พยายามแก้ในเรื่องของจุดบอดต่างๆในส่วนของตัว GX 390 นะครับพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าในส่วนของตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ ตัวนี้ผมจะเอาให้ลูกค้าดูในส่วนของตัวชุดเพลาต่างๆชุดน็อตยึดรูยึดต่างๆเขาทำเหมือนกับตัวรุ่นเดิมนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องปรับแปลงปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวชุดหางเรือให้ยุ่งยากวุ่นวายนะมาลองสตาร์ทให้ฟังทั้งสองรุ่นเปรียบเทียบกันให้ลูกค้าลองฟังดูคร่าวๆดูเบื้องต้นก่อนเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างแล้วการเร่งเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซุ้มเสียงตัว GX430 Mega เครื่องเรือตัวใหม่เร่งเนี่ยต้องบอกว่าเร่งเสียงเร้าใจ แล้วก็เร่งได้ติดมือกว่ารุ่นเก่ามากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรของเราได้เลยนะครับว่าทางร้านของเราเนี่ยมีจำหน่ายทั้ง 2 รุ่นตัว GX 390 นะครับมีจำหน่ายอยู่ หรือว่าท่านไหนที่อยากจะลองของใหม่สามารถติดต่อสั่งซื้อสำหรับเจ้าตัว Honda GX430 Mega รับประกันว่าเป็นของแท้ตลอดชีพสำหรับตัวเครื่องเรือทั้ง 2 รุ่นนี้ประกันจากศูนย์ Honda ให้ 1 ปีเต็มมั่นใจได้เลยว่าซื้อกับทางร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะครับลูกค้าจะได้เครื่อง Honda แท้1,000,000%ลูกค้ามั่นใจได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนต้องการหางเรือทางร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะลูกค้าอยากได้เป็นหางเรือรุ่นเล็กก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นตระกูลรุ่นใหญ่อย่างตัว GX 390 หรือ GX 430 แบบนี้เราก็มีเหมือนกันกับตัวชุดหางเรือนะพร้อมจำหน่าย หรือว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกที่จะมาหน้าร้านของเรานะมาโทรมาสั่งซื้อเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวอาร์มจะพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์อเนกประสงค์ตัว GX 430 รุ่นใหม่ที่ไม่ใช่เป็นเครื่องเรือนะครับเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ว่ามันแตกต่างจากตัวรุ่นเก่ายังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ
การติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ LINE ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่ 2 เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ LINE ทางร้านเป็น LINE Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง LINE ไปที่หน้าหลักและมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ID ให้ลูกค้าพิมพ์ @092-3938866 และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ